สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ นี่ป้าก็ ทุ่มเทให้กับการทำ YouTube ของป้าแบบ เต็มที่เลยนะคะทุกท่าน เดินกลับขึ้นบ้านนะคะ ป้าเดินกลับจากสวนนะคะ ขึ้นบ้านก็ขอสักคลิปหนึ่งเหอะนะคะ นี่ไม่ปล่อยเวลาผ่านไป นะคะ จะสู้ไม่ถอย ไม่ปล่อยเวลาผ่านไป ป้าเปียกก็ขอเดินชมวิวทิวทัศน์กลับบ้านสักคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะคะ ทุกท่าน ชมวิวไปกับป้าเปียกนะคะ ตอนนี้ป้าเปียกกำลังเดินกลับบ้านค่ะ ตรงนี้ก็ นี่แหละ เป็นสวนที่คุณลุงตัดเมื่อเช้านี้นะคะ แล้วก็ได้รดน้ำต้นไม้สวนนี้บ้างด้วย และป้าก็ กำลังเดินออกกำลังกายกลับบ้าน สายแล้วก็กลับบ้านไปทำงานต่อนะคะ วันนี้ก็มีงานเยอะเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วตอนเย็นกลับมา ถ้ามีโอกาสไม่ติดพันเหมือนเมื่อคืนนี้เยอะๆ ป้าก็จะขึ้นไลฟ์นะคะ แต่ว่าตอนไหนที่พอถ่ายคลิปได้ ป้าก็จะถ่ายคลิปมาฝาก แบบนี้เลย ป้าก็ถือโอกาสถ่ายสักคลิปหนึ่ง เดินกลับขึ้นบ้านจากสวนตรงโน้นนะคะ สวนก็ไม่ได้ไกลมากนะทุกท่าน เอ่อ บางคนอาจจะคิดว่ามันไกลนะคะ แต่สำหรับป้าเปียกเดิน ขึ้นเดินลงทำสวนอยู่ตรงนี้หลายปีมาแล้วป้าเปียกบอกว่ามันใกล้นิดเดียวเอง แต่มันก็นิดเดียวจริงๆนะทุกท่าน มองเหมือนไกลแต่เดินจริงๆเห็นไหม ไม่ถึงกี่ นาทีป้าก็ถึงแล้วเนี่ย เออ โอ้ ตรงนี้มันแดดส่องเนาะ เห็นภาพอะไรบ้างไหมเนาะตั้งแต่ ตอนป้าเปียกเดินขึ้นมา อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าแสงแดดส่องเนาะ งั้นป้าหยุดตรงนี้เพื่อให้ดูสวนมะนาวหน่อยก็แล้วกัน อุตส่าห์ยังอยู่นะคะเนี่ย ไม่ได้รดน้ำไม่ได้ให้น้ำเลย นึกว่าจะไปเสียแล้ว นึกว่าจะตาย แต่ถ้าเป็นเดือน เอ่อ กุมภามีนาถ้าแห้งจริงๆ ถ้าไม่รดหลายวันขนาดนี้ก็ น่าจะไม่รอดแล้วนะ แต่กว่า กว่าที่จะถึงตรงนั้นป้าคงจะทำความสะอาดสวนแล้วก็บ้านเสร็จแล้วคงจะมีโอกาสได้ลงมาให้น้ำบ้างเช้าเย็นนะคะ เขาก็คงจะมีโอกาสรอดเนาะ นี่ ให้ดูต้นมะนาวสวยงาม แล้วป้าก็ตีต่างว่าได้หยุด หายเหนื่อยด้วย เดินขึ้นมาถึงแม้ว่าจะไม่ไกล แต่ผู้สูงอายุแบบป้าเปียกก็ ทำให้เหนื่อยได้เหมือนกันนะ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ป้าทั้งกระโดดทั้งเต้นทั้งอะไรออกกำลังกายก็ไม่มีก็ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่ว่าคนอายุเยอะแล้วสรีระร่างกายของเราก็เปลี่ยนแปลงไปเนาะ มันก็จะมี ความเหน็ดเหนื่อยด้วย แต่หวังว่ามันจะเหนื่อยเพราะอายุไขไม่ได้เหนื่อยเพราะโรคภัยไข้เจ็บ <laughs> เพราะว่าป้าเปียกก็ พยายามป้องกันตัวเองอยู่นะคะ ไม่เคยทิ้งแมสเวลาที่ออกนอกบ้านเวลาที่อยู่กับคนอื่นแม้จะอยู่ในบ้านถ้าอยู่ใกล้กัน ก็ยังสวมแมสอยู่นะคะทานอาหารเรายังต่างคนต่างทานกันอยู่นะคะในบ้านเราก็ไม่ค่อยได้นั่งร่วมวงกินข้าวกันเท่าไหร่นะคะ ก็ พี่ปอยเขาก็กินเมื่อก่อนนี้กินอาหารด้วยกันที่โต๊ะอาหารอยู่บ่อยอยู่นะคะ แต่ว่าตั้งแต่ เขาให้ระมัดระวังระยะห่างทางสังคม บางที น้องปอมก็ต้องแบ่งอาหารไปกินต่างหาก แล้วก็ ป้ากับคุณลุงส่วนมากก็ไม่ได้ทานด้วยกันนะต่างคนต่างทาน แล้วก็พี่ปอยกับแฟนเขาก็ทานต่างหากอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือวิถีชีวิตแบบวิถีใหม่นะคะ ก็ไม่ได้นั่งร่วมวงกินข้าวกัน เหมือนเมื่อก่อนโอ้โหเดินมาถึงตรงนี้ค่ะทุกท่าน ป้าเพิ่งจะเห็นนะคะอู้น่าจะเอาน้ำมาใส่ให้หน่อยนะ ดอกมะม่วงค่ะทุกท่าน ดอกมะม่วงกำลังออกดอกเยอะเลยต้นนี้เป็นมะม่วงแก้วนะคะ มะม่วงแก้วที่ปลูกด้วยเมล็ดนะคะเขา รากจึงหยั่งลึกลงมีรากแก้วนะคะจึงสามารถทนทานอยู่แล้วก็มีดอกด้วยน่าจะเอาน้ำมาให้ช่วยเขาหน่อยนะคะ ต้นอื่นๆยังไม่เกิดนะคะ มะม่วงสวนของอ่า สวนของมะม่วงเขียวเสวยนี่ยังไม่มีดอกนะคะ แต่มีมะม่วงแก้วเริ่มออกดอกแล้วตรงนั้น แล้วก็ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงเขียวใหญ่นะคะทุกท่าน ตรงนี้เขียวใหญ่ก็ ยังไม่มีดอกเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ป้าก็เดินขึ้นมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกท่าน เดินขึ้นมาถึงแล้ว คุณลุงมาทำอะไร นะคะ ตอนนี้ป้าก็กลับขึ้นมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ เดินขึ้นมาตามทางเดินของป้าที่แห้งแล้ง เดี๋ยวน่าจะมีน้ำลงมาถึงที่นี่นะวันนี้แล้วก็ป้าจะต้องได้ไปเอาน้ำใส่มะม่วงต้นที่กำลังออกดอกเผื่อเขาจะติดลูกบ้างดูสิคะแห้งแล้ง แห้งมากเลยสวนป้าไม่ได้รดมาโซนนี้เลยนะคะรดอยู่โซนโน้น แต่ว่าโซนนี้ยังไม่ได้รดมาเลย ว้าว ช่างกลับมาแล้วสวัสดีค่ะ นี่ แสดงว่าความหวังของป้า <laughs> ใกล้จะเป็นจริงแล้ว ช่างทาสีบ้านนะคะ มาแล้วช่างอันนะคะ แล้วป้าก็ เดินมาถึงบ้านแล้ว ป้าก็ขอจบคลิปนี้ ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปถึงตรงนี้ก่อนก็ได้ เนี่ยป้าพาเดินมาดูชวนชมตรงนี้ก่อน เพื่อเริ่มเริ่มจะมีดอกบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่า ดูสิคะกล้วยไม้ของป้านี่อุตส่าห์ออกดอกนะเนี่ย โอ้โห อุตส่าห์ออกดอก มาลอกมาแลกล่องแร่งล่องแร่งอยู่ตรงนี้ยังอุตส่าห์ออกดอกอีกนะคะเนี่ยดูสิคะ ดูสิคะเนี่ย ต้นนี้ก็เริ่มแห้งเหมือนกัน พาเลาะมาดูสวนดอกไม้งามค่ะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เบญจมาศค่ะทุกท่านเบญจมาศก็ กำลังบานนะคะ เบญจมาศเล็กนะ เป็นดอกเล็กๆนะคะ แต่ว่าก็กำลังบานสวยงามทีเดียว เดี๋ยวป้าพาเดินไปดู นี่เลาะเดินดูตอนกลางวันหน่อย มิถุเนียก็มิถุเนียก็กำลังสวยน้องไหม เห็นไหมน้องไหม สวยงามมากเลยดอกไม้เรา ไหมทองผ่องอำไพ ไหมทองลูกแม่ ไหมทองลูกแม่นะคะ ป้าจะเดินมานั่งพักตรงนี้ให้มันได้บรรยากาศนิดๆนะคะเนี่ย เฟื่องฟ้า สวยงามนะคะ แจ่มแหม่มอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยังมีต้นคริสต์มาสยัง ยังสดชื่นอยู่นะคะ ป้าก็รดน้ำอยู่ โอ้ ขอนั่งพักให้หายเหนื่อยตรง กองฟางนิดนึงได้บรรยากาศบ้านๆนะคะ แล้วก็นั่งชมดอกไม้สวยๆอยู่ กองฟาง ก็ดีด้วยสำหรับคลิปนี้สั้นๆ ป้าก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ